อยู่ไหนคะ คนนี้ชื่ออะไรเอ่ยสาวน้อยไอรินสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีหน่อยค่ะ คุณหนู ไอริน เออหนูน้อยไอรินทางนี้ที่ ทางนี้ มองอะไรมันอยู่ทางนี้ไหม ทางนี้ <laughs> ทางนี้ จะยิ้มไปไหนล่ะ ยิ้มไปให้ใครดูล่ะทางโน้นอ่ะฮะ จะยิ้มให้ใครดู เรียกดิเรียกหนูน้อยไอรินสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะก่อนสิสวัสดีค่ะก่อนไม่เอาอะไรแล้วจะเล่นอย่างเดียวแล้ว เล่นอย่างเดียวแล้วค่ะให้อยู่กับย่าเนี่ยให้อยู่กับย่าเนี่ยให้อยู่กับย่าหน่อย อยู่กับย่าได้ชื่นใจหน่อยอ่ะยิ้มหน่อยสิคนสวยคนสวยยิ้มหน่อยค่ะคนสวยยิ้มให้หน่อยนะคะ ยิ้มหน่อย ยิ้มให้หน่อยสิ เร็วๆไม่พูดไม่จาเลยทีนี้อยู่กับย่าเนี่ยไม่พูดไม่จา ไม่พูดไม่จาเลยนะคะไม่พูดไม่จาเลยนะคะไอริน <laughs> ถูกใจเหรอถูกใจเอานุ่งนิ่ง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 แค่นี้ละค่ะไม่พูดไม่จาแล้วค่ะ